คุ้มศาลต่อพ่อหลวง สวยบ่พี่น้อง เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ โปรโมเตอร์ใหญ่กำลังย่างมาพุ้น มาแต่วัด เพิ่นน่ะ สวยขนาด สวยสวย พืชผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียงพุ้น สวนสมุนไพร
ดังกะลี่บ่ได้เด้
เป็นไง
สวนหอย เลี้ยงหอย เลี้ยงสัตว์ พืชผักสวนครัว สวนสมุนไพร เพิ่นกำลังจัดลังแจงพี่น้อง ผู้ว่าสิมา นี่
ใครบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดว่าซั่น
เพิ่นน่ะ หน่อไม้
ลวกบ่บักหอย ก้อยหรือลวก